ค่ะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าธุรกิจ MICE เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นการรับจัดประชุม แล้วก็รวมถึงการเป็น organizer ในการรับจัดงานพิเศษต่างๆ อย่างเช่น งานสัมมนา งานจัดแสดงสินค้าต่างๆนะคะสำหรับบริษัท Peace of Mind ของเรานะคะ ก็จะเป็นบริษัท Organize ที่รับจัดงานศพอย่างครบวงจรนะคะ โดยที่บริษัท Peace of Mind ของเรานะคะ ก็จะเป็นบริษัท Organizer ที่รับจัดงานศพอย่างครบวงจรค่ะ โดยบริษัทของเรานะคะ มีบริการในเรื่องของ venue สถานที่ที่จัดนะคะ แล้วก็การแต่งหน้า การดูแลรักษาศพ รวมไปถึงการจัดเตรียมพิธีการจัดงานศพต่างๆค่ะสำหรับแนวคิดของธุรกิจของเรานะคะ ก็เราเนี่ยอยากจะรวบรวมทั้งการจัดงานศพ แล้วก็การจัดแสดงศิลปะเอาไว้ในอาคารเดียวกันค่ะ โดยที่อาคารของเรานะคะ ก็จะแบ่งโซนค่ะ เป็นโซนของการจัดงานศพ งานโซนของออฟฟิศนะคะ แล้วก็โซนของการจัดแสดงศิลปะค่ะสำหรับแนวคิดของธุรกิจของเรานะคะ ก็คือเราเนี่ยอยากจะให้การจัดงานศพเนี่ยนะคะ เป็นในรูปแบบใหม่ค่ะ คือไม่ได้จัดในวัด แต่ว่าจัดในสถานที่ที่สวยงาม แล้วก็มีศิลปะมากมายค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้ความรู้สึกของคนที่มาร่วมงานศพนะคะ ไม่ได้รู้สึกเศร้าเกินไป แต่ว่าอยากให้มาเพื่อเคารพศพค่ะ เคารพผู้เสียชีวิต แล้วก็เป็นการที่จัดสถานที่ให้สวยงาม แล้วก็สื่ออารมณ์สื่อความหมายเพื่อเคารพผู้เสียชีวิตค่ะ
ครับ ก็ผมอภิวิทย์เลิศเพียงฤทธิ์นะครับ ชื่อเจชื่อเล่นชื่อเจนะครับ ก็ตอนนี้ทำงานเป็น Account Executive นะครับ หรือว่าเรียกง่ายว่า เอ อี นะครับ ก็คือถ้าพูดภาษาทั่วไปก็จะเรียกว่าเป็นเซลล์ของบริษัท Marketing and Awareness Solution นะครับ ในนามชื่อสั้นๆว่า Mass ก็หลักๆแล้วธุรกิจของ Mass เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Exhibition Contractor ก็คือจะเข้าไปออกแบบก่อสร้างบูธตั้งแต่เริ่มต้นจนจบของงานบูธตาม Impact by Tech ก็คือเป็นศูนย์ประชุมทั่วๆไปครับ แล้วก็งานรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น อีเวนต์ อีเวนต์ก็จะจัดให้กับงานแล้วแต่ลูกค้าครับ ก็จะมีงานเกมออนไลน์ของบริษัท เอ เจ Soft จะเป็น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ แล้วก็จะมีพวกธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับพวกรถยนต์ก็จะเป็นพื้นปูกระบะแอโรคลาสประมาณนี้ครับ แล้วก็งานรองๆลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการหาลูกค้าช่วยเรื่อง Activity ตามงานต่างๆ ซึ่งเราก็ไปแจมเขาในส่วนส่วนหนึ่งของงานอาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์บุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรม MICE นะคะ นั่นก็คือคุณอภิวิทย์เลิศเกียงฤทธิ์สวัสดีค่ะ
ครับ
เรียกกันสั้นๆก็คือพี่เจนะคะ พี่เจเนี่ยก็จะเคยเรียนที่ดุสิตธานีค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ สิบสองสำหรับบริษัทที่พี่เจทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือบริษัท Marketing and Awareness Solution หรือเรียกสั้นๆว่า แมส ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อสำหรับชื่อบริษัทของพี่เขานะคะก็คือ Marketing and Awareness Solution ค่ะ หรือชื่อย่อก็คือ แมส ค่ะเอ่อพี่เจคะขอถามคำถามแรกเลยค่ะ
ครับผม
คือแนวโน้มของการทำธุรกิจไหมในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
แนวโน้มก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นการจัด MICE ก็คือมีทั้ง Meeting มีทั้ง Incentive มีทั้ง Convention แล้วก็มีทั้ง Event นะครับ ก็ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากสิงคโปร์นะครับใน Southeast Asia เพราะว่างานบางงานก็ไม่มีจัดที่สิงคโปร์แต่ว่ามีจัดที่ไทย แล้วก็อย่างเช่นงาน Metalex ครับที่จัดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ก็จัดที่ไทยครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มก็ขาขึ้นครับ
คำถามที่สองนะคะแนวคิดในการดำเนินธุรกิจของบริษัทแมสเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับแนวคิดนะครับก็เราจะพัฒนาศักยภาพของบริษัทให้ก้าวไปสู่แนวหน้าของธุรกิจ MICE ของประเทศไทยให้ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ถือว่าเปิดดำเนินการมาได้ สิบสาม ปีแล้ว ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปในระระดับหนึ่งประมาณนี้ครับ
สำหรับคำถามที่สามนะคะ โอกาสและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจมีอะไรบ้างคะ
โอกาสของเราก็คือสถานที่เราพร้อม บุคลากรเราพร้อมมากกว่าประเทศอื่นใน เอ อี ซี มั้งน่าใช่นะครับ แล้วก็สถานที่เนี่ยเราตอนนี้เนี่ยไบเทคเนี่ยเริ่มที่จะก่อสร้างศูนย์ประชุมแห่งใหม่เนี่ยในในระดับหนึ่งและน่าคาดว่าปลายปีหน้าน่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็อุปสรรคของเราก็ด้วยหลายๆอย่างครับ การเมืองเศรษฐกิจ แล้วก็ความพร้อมของ บุคลากรทางด้านภาษาที่จะเปิดใน เอ อี ซี ในเร็ววันนี้
ค่ะคำถามต่อไปนะคะก็คืออยากจะถามว่าเอ่อธุรกิจ MICE เนี่ยมีการสรรหาหรือกระบวนการในการคัดเลือกบุคลากรที่จะเข้ามาทำงานในธุรกิจนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ทุกวันนี้ของไทยเนี่ยยังไม่ได้มีบุคลากรในด้าน MICE ที่ชัดเจนมากนักนะครับที่จะลงลึกถึง ลักษณะการทำงานที่มันโดยตรงสายงานโดยตรงแต่ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นของวิทยาลัยดุสิตธานีกับของศรีปทุมแล้วก็รังสิตเนี่ยแหละที่มันค่อนข้างจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่สายงาน กับสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันตรงแต่มันยังไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เข้ามาใน อยู่ตรงนี้เนี่ยมันต้องเปิดรับอะไรมากขึ้นเรียนรู้อะไรมากขึ้นพร้อมที่จะแบบเผชิญอะไรหลายๆอย่างต้องอึดนะครับ ตอนแรกใหม่ๆอยู่ก็ต้องอึดเพราะว่าที่พี่จบมาก็จบท่องเที่ยวเรียนตัว MICE กับ Event มาเนี่ยก็เรียนแค่สองตัวคือตัวที่เป็นตัว เอ่อ MICE เบื้องต้นแล้วก็ตัว Event Marketing ซึ่งตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราเรียนมากับสิ่งที่เรามาเจอจริงเนี่ยมันก็ ไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่ามันก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ศัพท์อะไรที่บาง บางคนเขาไม่เคยเจอแต่เราเคยเรียนมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เปรียบของเขาตรงนั้น ครับ
ค่ะ อย่างกรณีที่พี่มาจัดอีเวนท์ที่พารากอนแห่งเนี้ยค่ะ อย่างพวกพี่มีการดำเนินงานการจัดอีเวนต์ยังไงบ้างเหรอคะ
ครับสำหรับงานที่พารากอนแห่งนี้นะครับก็คือเป็นงาน Think of Living on Sale ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับที่ scope ที่ผมทำก็จะดูเรื่องเอ่อโครงสร้าง โดยรวมของในงานนะครับแล้วก็จะเป็นการ organize ให้กับทาง เจ้าของงานก็คือ think of living dot com ซึ่งเขาจะเป็น รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์เรื่องอะไรพวกนี้ครับที่ให้ข้อมูล ในด้านการรีวิวที่ดีมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยของงานนี้ผมก็จะหนึ่งและคือรับบีฟมาจากลูกค้าว่าลูกค้าจะจัดงานที่ไหน มีพื้นที่เท่าไหร่ ผู้ร่วมงานเป็นใครบ้าง สองเนี่ยคือผมก็ต้องมาออกแบบ ออกแบบที่นี้คือต้องวาง floor plan ให้เขา floor plan ก็คืออ่าบูธหนึ่งจะมีขนาดพื้นที่เท่าไหร่ ให้อะไรได้บ้างอ่าตกส่วนตกแต่งของบูธเป็นอะไร ในที่นี้เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นแบบ ทรี ดี ขึ้นมาให้เขา แบบ ทรี ดี ก็จะในภาษาวงการนี้ก็จะเรียกว่าภาพ perspective perspective ก็จะเป็นชื่อไทยก็จะเรียกว่ามุมทัศนียภาพ ก็คือจะเป็นมุมต่างๆที่ดูภายในงานนะครับ สองคือก็ต้องเสนอราคาเขา เราก็ต้องให้ส่วนของ production ของเราเนี่ยมาตีราคาว่าประเมินงานว่าราคานี้เท่าไหร่อะไรยังไง ราคานี้รวมอะไรบ้าง แล้วก็สามเนี่ยเราส่งราคากับแบบให้ลูกค้าพิจารณา พอลูกค้าพิจารณาเสร็จปุ๊บ เขาอาจจะเรียกรับบีฟทั้งหมด ห้า เจ้า หรือว่า สี่ เจ้า อันนี้แล้วแต่แล้วแต่บริษัท ก็คือเวลาเราได้งานนี้มาครับ ก็ สองลำดับต่อไปก็คือว่าเราต้องโคงานให้เขา พ่วงไปกับการ production โครงสร้าง production โครงสร้างในที่นี้ก็คืองานไม้ งานสติกเกอร์ งาน artwork ต่างๆ ที่เห็นภายในงานก็คือเป็นส่วนของผมทั้งหมด แล้วก็ ในการ organize งานเนี่ยก็จะหลังจากการ organize งานแล้วก็ตัว production ที่เราจัดทำ โครงสร้างบูธแล้วก็พวก artwork ต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาถึงหน้างานที่เรามาจะมาเข้ามา ติดตั้งก็คือการ set up ก็คือเราจะต้องเอเข้ามา set up ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีการ onsite จริงเรื่องกิจกรรม เรื่องตัวที่เป็นเเขาเรียกว่าอะไรนะ activity ต่างๆ พวกนี้ครับก็จะมีพวก staff แจกโบรชัวร์มี staff สำหรับ ดูคิวบน stage บนเวทีนะครับ แล้วก็จะมีพิธีกร เอ็ม ซี แล้วก็พริตตี้อะไรพวกนี้ที่เราจะต้องมา จัด แล้วก็ ดูแลภายในงานนี้ ก็งานอีเวนต์มันก็จะประมาณนี้ครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกโชว์ต่างๆ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอที่จะต้องขึ้นจอบนห้างหรือขึ้นจอในภายในงานอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ แล้วก็สำหรับถ้าเป็นตัว Exhibition Contractor นะครับ ที่จะจัดในตาม Impact BITEC เนี่ย ขั้นตอนมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไปเน้นหนักตรง การที่เราออกขึ้นแบบ ทรี ดี ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์แล้วก็มี Layout ของบูธค่อนข้างจะชัดเจน อย่างในการออกแบบบูธเครื่องจักรเนี่ยครับ มันก็จะมีเครื่องจักรที่ทำให้เราต้อง fix ว่าเครื่องจักรอะไรอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันก็แล้วแต่งานครับว่าอย่างเช่นพวกงาน เขาเรียกว่าอะไรนะ cosmetic พวกเครื่องสำอาง อันนี้ก็จะเน้นคอนเซปต์ขาวๆ นวลๆทำให้ดูบูธดูสะอาดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยการ onsite งานเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะดีกว่าสำหรับการทำงานในห้างครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราสามารถทำงานได้ในเวลากลางวัน ซึ่งในห้างเนี่ยมันทำได้ในเวลากลางคืน ซึ่ง มันค่อนข้างจะเหนื่อยล้าสำหรับช่างเวลาเขามาติดตั้งหรือถอดอะไรเงี้ย เพราะว่า เวลามันไม่ตรงกับชีวิตประจำวันของเรา